ไม่มีคำว่าไม่ดีพอในพจนานุกรมสำหรับคนรวย บนโลกใบนี้ไม่มีอะไร perfect และดีพอสำหรับเราทุกคน และคนรวยก็เช่นกันครับ สิ่งที่กำหนดชีวิตของพวกเรา ไม่ใช่ว่าพวกเราดีพอสำหรับอะไร ไม่ใช่ว่าพวกเราเก่งหรือมีความสามารถในด้านใด แต่คุณรู้หรือเปล่าครับ คนรวยเขามีความสามารถพิเศษอยู่อย่างหนึ่ง นั่นคือเขารู้ว่าตัวของเขาเองต้องการที่จะเป็นอะไร ถ้าพวกเขาต้องการหรือมีความปรารถนาที่จะสร้างสรรค์สิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมา จะไม่มีอะไรที่จะหยุดยั้งพวกเขาไว้ได้ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะยากง่ายหรือท้าทายขนาดไหน ไม่ว่าคนรอบข้าง คนรอบตัวจะมีความคิดเห็นหรือมีข้อขัดแย้งขนาดไหน พวกเขาเหล่านี้จะไม่เอาปัญหามาเป็นอุปสรรค เพราะไม่มีอะไรดีพอสำหรับคนรวย เพราะสิ่งที่เราคิดว่ามันดีพอแล้ว มันดีและไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ นั่นมันหมายความว่าเราไม่มีการพัฒนาให้มันเติบโตมากยิ่งขึ้น ไม่มีการพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้น ผมเชื่อเลยครับว่าหลายๆคนในที่นี้ต้องรู้จักชายที่ชื่อว่าเฮนรี่ ฟอร์ด ผู้ผลิตรถยนต์ฟอร์ด ก่อนที่ฟอร์ดจะประสบความสำเร็จอย่างเฉกเช่นในปัจจุบันนี้ เขาก็เคยล้มเหลวมาก่อน เมื่อก่อนฟอร์ดเคยเป็นวิศวกรอยู่ในบริษัทของโทมัส เอวา เอดิสัน ซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าของโทมัส และเมื่อตอนฟอร์ดอายุ สามสิบหก ปี ฟอร์ดตัดสินใจลาออกจากบริษัทของเอดิสันเพื่อมาก่อตั้งบริษัท Detroit Automobile ตัวฟอร์ดเองเป็นคนออกแบบและผลิตภัณฑ์รถยนต์ แต่รถที่นำออกมาขายกลับไม่ได้รับความนิยม อีกทั้งคุณภาพรถยนต์ก็ออกมาไม่ดีเท่าที่ควร ราคาก็สูงเกินไป ทำให้บริษัทต้องล้มละลายภายในหนึ่งปี และต่อมาเขาได้กลับมาตั้งบริษัทที่ชื่อว่า เฮนรี่ ฟอร์ด อีกครั้ง แต่ไม่นานนักบริษัทแห่งนี้ก็ถูกยุบอีก และฟอร์ดก็ต้องออกจากบริษัท หลังจากที่มีความคิดเห็นไม่ตรงกับผู้สนับสนุนเรื่องการเงิน ถ้าเป็นเราหรือคนทั่วๆไปอาจจะล้มเลิกหรือถอดใจไปแล้วก็ได้ถูกต้องไหมครับ เพราะเราต้องเจอกับความล้มเหลว เจอความล้มเหลวซ้ำซากจนทำให้เราจิตตก จนทำให้เราเกิดความท้อ แต่นั่นมันไม่ใช่สำหรับชายที่ชื่อว่าเฮนรี่ ฟอร์ด และชายในวัยกลางคนที่อายุ สี่สิบ ปี ตัดสินใจอีกครั้งมาก่อตั้งบริษัทที่ชื่อว่า Ford Motor แต่ในการกลับมาเปิดบริษัทครั้งนี้ เขาได้นำเทคโนโลยีสายพานใช้ในการผลิต โดยให้ชิ้นส่วนหรืออุปกรณ์ไหลไปตามสายพาน และให้คนงานประกอบรถทีละส่วน เหมือนที่เราคุ้นเคยและเห็นการผลิตรถในโรงงานอย่างเช่นทุกวันนี้แหละครับ ด้วยระบบการผลิตรถแบบนี้นำเทคโนโลยีมาแบบนี้ทำให้เขาสามารถออกแบบรถยนต์ที่มีราคาถูกและทนทาน จนรถยนต์ของฟอร์ดได้รับความนิยมไปทั่วอเมริกา ในยุคสมัยนั้นถือเป็นการปฏิวัติการเดินทางของมนุษย์ที่ยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งเลยครับ คุณเห็นหรือเปล่าครับ ถ้าวันนี้เราพอใจ เราคิดว่าตัวเองดีพอสำหรับสิ่งที่คุณอยู่เป็นณปัจจุบันนี้ เราจะไม่มีการพัฒนาหรือการเติบโตไปสู่สิ่งที่ดีกว่า สิ่งที่สวยงามมากกว่า หรือสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากกว่า เช่นวันนี้ตัวคุณอยากมีรายได้หลักแสน แต่คุณพอใจกับรายได้ที่มีหลักหมื่นต้นๆ คุณพอใจกับสิ่งที่คุณเป็นอยู่ คุณจะไม่มีการพัฒนา ไม่มีการเพิ่มทักษะต่างๆ ที่จะทำให้คุณไปคว้าเงินหรือรายได้หลักแสน ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จ คุณอยากเป็นคนร่ำรวย หรือคุณอยากเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิม คุณอย่าพอใจกับสิ่งที่คุณเป็นอยู่ แต่คุณจงขอบคุณสิ่งที่คุณเป็นอยู่ สิ่งที่คุณมีอยู่ จงขอบคุณสิ่งสิ่งนั้น และพัฒนาตัวเอง พัฒนาทักษะต่างๆ ที่คุณคิดว่ามันสำคัญ ที่จะทำให้คุณเติบโต เพื่อไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิม และใครในที่นี้จะพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา พิมพ์มาบอกผมหน่อยนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดติดตามและกดแชร์ให้คนที่คุณรัก ผมเน็ตปฏิภาณ Success Channel ชื่อนี้มีแต่ความสำเร็จ สวัสดีครับ